กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องเตยสาวลาวกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสีค่ำๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเตยก็กำลังเฮ็ดกินเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่สบายเนาะ กำลังนั่งกินข้าวเนาะ
เอามะม่วงเพิ่นมาขายให้ บ่ได้
มื้อนี้น้องเตยก็สิมาหายถุงม่วงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หายขายถุง 10,000 กีบเนาะ น้องเตยก็หาก็มาแต่นาเนาะ มาแต่เอามะม่วงนี่แหละเนาะ
มะม่วงแม่ใหญ่
มะม่วงแม่ใหญ่เนาะนี่
มะม่วงยาย
น้องเตยก็สิมาหายเนาะ ถุง 10,000 กีบ ไผใจดีก็มาอุดหนุนแหน่เด้อเนาะ
ขายให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่พอได้กินยา ว้าว
มากับสาวหลานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สาวหลัดกะสิมาเอาขายมะม่วงนำสาวเตยนี่แหละเนาะพี่น้อง สาวเตยเขาเป็นหลานของสาวหลัดนี่แหละเนาะ จักหน่อยเพราะว่าคือว่าเห็นอยู่นำกันเนาะ จักหน่อยเพิ่นสงสัยเนาะพี่น้อง มาอุดหนุนซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลาย ซื้อมะม่วงซอยเด้อเนาะ
เมื่อกี้นี่ก็แม่เฒ่าเฮือนนะเพิ่นสั่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถุงหนึ่ง 10,000 เหรอ
ใส่จักหน่วยเนาะ
ใส่ประมาณ
สับกันเตย
สับกันเนาะ หน่วยสุกหน่วยเหิมเนี่ยเนาะ มันทันได้สุกค่ะ
มันยังบ่ทันสุก พอดีเหิมเนาะพี่น้อง
อืม
กล้องก็อาจจะมัวๆ หน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หกหน่วยก็พอแล้วมั้ง จักหน่วยเตยนะ
บอกมาจบ
เจ็ดหน่วยบ่ ใส่เจ็ดหน่วย มันหลาย
อีก ใส่อีก
ใส่อีกได้เลย
ใส่แปดหน่วย 10,000
โอ้
ม่วงใส่อีกก็เงิน
ได้เงินอยู่แปดหน่วยแม่ม่วงนี้
ก็ขาย รีบเพิ่มแล้วเนาะ ก็ขายหน่วย 5,000 เลยม่วงนะ ใส่จักหน่วย
ใส่แปดหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มะม่วงตัวเองเนาะ บ่ได้ซื้อมาแต่ไส มะม่วงต้นเองเนาะ
แปดกับแปด มาง่ายก็ใส่เจ็ดเลยเออ
เออ เดี๋ยวใส่แบบมากเรื่องมากจะซับกันได้ถุงละดิบถุงละ
มากน้อยก็ถุงมากใหญ่ใส่ไปใส่
เดี๋ยวตัวนี้จะมีแต่เหลือง
ไปตลาดก็เลือกเอาเนาะ
ใช่ใช่ ใหญ่แน่มันก็ใหญ่ยาวมัน
เอาไว้พ่อใหญ่เลยได้อ
บอกมันชุบ
นี่ตัว ใช่ป่นกันแล้วนะนั่นก็ได้
สลับกันเลยหมากน้อยหมากใหญ่
ซื้อซอยเด้อพี่น้องเอ้ยอุดหนุนซอยหน่อยเนาะ
ยังไง
น้องเตยก็ขายของบ่เป็น
ถุง10,000นี่เนาะนี่ ก็สิประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องถุงละ8หน่วยเนาะ มาอุดหนุนสาวเตยเด้อพี่น้องเอ้ยกับสลัดเนาะเห็นเขาขายหยังก็สะออนเนาะเขาก็ได้ขายอยากได้เงินคือเขาพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปปีนมะม่วงเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนไปเอาเนาะพี่น้อง
เอาแบบ
มื้อหน้าก่อนเนาะพี่น้องคันมีโอกาสสิถ่ายเบิ่งเนาะว่าต้นมะม่วงอยู่ไสเนาะ
ใส่เจ็ดหมากอีมีแต่หมากใหญ่
อ่า
ตัวนี้มันมีแต่หมากใหญ่
เดี๋ยวไว้ก่อน
มักเพิ่มมันทำได้คือให้ประตูเด้อ ที่หัน ไปเลยละ เออคือเป็น
จ้า
ก็ได้หาทงวะ
สี่ได้ คนก็แบบ ห้า หก
ไปไหน
เจ็ดหน่วย บางอันก็หน่วยใหญ่เนาะพี่น้องค่ะตัวใดหน่วยใหญ่แล้วก็ใส่เจ็ดหน่วยเนาะ
เบิ่งเสื้อกับเปื้อนเบิ่นนอกขึ้นหมักม่วงเบิ่งถือถุงไป
10,000ค่ะพอซื้อพี่น้องเอ้ยคุ้มค่าเด้อ ขนาดเขาขายในตลาดเนาะหน่วยนึงก็ยัง5,000อันนี้10,000พี่น้องหลายๆหน่วยตัวนี้ หน่วยกำลังเหลืองเนาะไปบ่มไว้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้กินแล้วเนาะ
ได้หาธงเนาะพ่อพี่น้อง
เออมาใส่ เออใส่แล้ว
ของคือ
เด้มันใหญ่เด้เลย
เป็นหมาก
เมื่อจะพอตกนะ
เออ
เพราะว่าน้ำม่วงเบิด
จักหน่อยเตยนะคะนะให้มันได้หาถุง ถุงใหญ่ตัวนี้
อ้าวนี่เอาชมน้อย
เออมา
เออเอา
เวอร์หลาย
เออมาบิดมา
ไม่เท่าคนก็ซื้อสอยเนาะธงหนึ่ง
แถวเลย
แล้วว่า
ได้หาธงเนาะพ่อพี่น้อง ก็เราบอกให้ไปเอามาให้ละ
ถ้าหมดคลิปมาดูสิไว้แค่น้ำหลังยังเราดู
ก็ปนกันให้แต่ละถุง
เออเอาทงมา
รวมพอดีห้าถุงเนาะพี่น้อง ห้าถุงก็50,000อ่ะเนาะพี่น้อง
ไปทางน้องปิงสั่ง
ไม่เท่าเพื่อนสั่ง ได้บ่ จักนาทีเสร็จ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ได้ห้าถุงเนาะนี่ สิเอาไปให้แม่เฒ่าถุงหนึ่งเนาะ
สามเท่าไหร่ กินเองเอาเลย
ก็ใส่ถุงเหลืองๆ จักหน่อยเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิไปเอาไปให้แม่เฒ่าเนาะ เพิ่นขอซื้อเนาะ นี่ 10,000 เฮือนใกล้ๆ แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอซื้อกะ นี่เนาะ เอาหมากม่วงไปส่งให้เพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นสั่งเอาถุงหนึ่งเนาะ ตอนเพิ่นขอซื้อหา น้องเตยก็ทันได้เฮ็ดเป็นถุงซ้ำเนาะ แม่เฒ่า จักเพิ่นไปทางใดเนาะนี่ ยังแต่พ่อเฒ่าเนาะนอนอยู่นี่
บังเพียงพวกมึงน่ะตัว
แม่เฒ่าเพิ่นก็มาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขอบใจ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมากม่วงเนาะนี่ กินให้เบิ่ง แซ่บหวานเนาะ คำบ่มอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮือก็พอดีหวานเนาะ อันนี้มันยังเรื่องข้างเดียวเนาะ ข้างหนึ่งก็ยังอยากเขียวๆ อยู่ พอดีเหิมๆ แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ กินกับข้าวก็แซ่บ บ่มอีกจักมื้อหนึ่งสองมื้อก็พอดีกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บเนาะ หมากม่วงห้าถุงก็หาก็ได้ขายถุงเดียวเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ แม่เฒ่านะเพิ่นขอซื้อถุงหนึ่งก็เลยแบบ ขายถุงหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถุงอื่นก็บ่ฮู้ว่าสิมีคนซื้อหรือบ่เนาะ มันก็หน่วยสุกหน่วยดิบแหละเนาะ แบบบ่แม่นว่าดิบ แบบกำลังเหิมหาปนกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ สบายดี